นี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์นะ ขอเล่ายาวแล้วกันเนาะ เมื่อวานนี้เป็นอาจารย์หมอนะคะ เป็นผู้ถือใบ เป็นอาจารย์เภสัชเนาะ เป็นผู้ถือใบอนุญาตของจัดหา ที่เป็นกลุ่มแบบพวก healthcare เนาะ กลุ่มที่เขาจัดหาพยาบาล จัดหาพวกแบบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็โทรมาคุย คุณนุ้ยอะ คุณนุ้ย ก็ปรึกษากัน เขาก็บอกว่าเนี่ย อ่า ทริปของ เขาเรียกว่าอะไรนะ พยาบาลเข้าสิงคโปร์ พยาบาลเข้าสิงคโปร์เนี่ย เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็ที่รอบที่แล้วที่เราเคยประกาศไปอะว่า ว่ามันมีทุนที่แบบว่าเด็กเรียนแล้วก็ทุนพยาบาลของอาเซียนอะ ที่สิงคโปร์ค่อนข้างที่จะแบบ ทำให้แบบ ทำให้เด็กอะ เรียนแล้วก็ทำงานสิงคโปร์อยู่เท่าไหร่นะ อยู่หกปีขึ้น แล้วก็ไปออสได้ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตราบใดที่ กลุ่มวิชาชีพพวก healthcare พวกแบบว่าสาธารณสุขอะ เป็นกลุ่มวิชาชีพที่ มันขาดแคลนทั่วโลกอยู่แล้วแหละ แต่มันใช้พลังงานค่อนข้างสูงมากในการที่จะแบบปั้นเด็กคนหนึ่งปั้มผีลูกปุกผีนั่ง แกก็ แกก็คุยมาเรื่อง มันจะเป็นไปได้ไหม <laughs> ประโยค ประโยคที่ได้รับการปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะชอบ มันจะเป็นไปได้ไหม เนี่ย ถ้าพยาบาล พยาบาลที่เมืองจีน ที่จีนน่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอเสร็จเนี่ย อันนี้คุย คุยเรื่องระบบการศึกษาเนาะ อ่า พยาบาลที่จีนเนี่ย พอเวลาเขาจบเนี่ย เขาจะได้ cert ที่เป็นแบบสามปี cert ที่เป็นสามปีก็คือหมายความว่า มันจะไม่ได้เป็น bachelor degree อะ แล้วก็เขาก็อยากจะมาจบพยาบาลที่ไทย เพราะว่า อ่า ค่าเฉลี่ยโดยรวมอะ พยาบาลของไทยอะ ค่อนข้างจะอยู่ในสายตาโลก ลำดับของสายตาโลกพยาบาลไทยเนี่ย อยู่ในแรงที่ อยู่ระดับกลางขึ้นบน นึกออกใช่ไหม ค่า ค่าเฉลี่ยสายตาพยาบาลไทยนี่คือแรงระดับกลางขึ้นบน ในรูปแบบการแบบคุณภาพการศึกษามาตรฐาน แล้วก็ standard นะคะ อ่ะ เราก็คุยไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกติแล้ว standard ของ standard ของมาตรฐานของ อ่า มาตรฐานของ ของกฎของปริญญาตรีเนี่ย เราก็คุยกับเขาก็คุยเรื่องต่างชาติมา เราก็บอกว่าโอเค ถ้ามันเป็นต่างชาติมาเรื่องหลักสูตรอะ การทำ เอ็ม โอ ยู อะ เราคิดว่า เอ่อ กฎของอวหรือว่ากฎของทบวงมหาลัยอะ มันก็คงไม่ได้ติดอะไรหรอก เพราะว่า เพราะว่า เออ เรื่องนี้เราคงไม่ได้เป็นคนคิด คิดเป็นคนแรกนึกออกใช่ไหม คือแต่ถ้าเกิดว่าเขาก็พูดเรื่องลักษณะว่าเหมือนบางทีมาเลเซียเนี่ย หรือว่าที่อื่นน่ะ บางทีที่ออสเตรเลียบางทีมันมี campus ที่มาเลเซียในการเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนเรื่อง การแลกเปลี่ยนเรื่องแบบเหมือนไอ้นี่พอจบหลักสูตร เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่ามันแบบรูปแบบอย่างนี้นะ มันเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าการที่การศึกษาไทยอ่ะ ถ้าไม่ได้มาเรียนเมืองไทย แล้วจะไปออก cert ของเมืองไทย ออกวุฒิบัตรของเมืองไทยอ่ะ อันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าการเข้าถึงเอกสารของประเทศไทย วุฒิบัตรของประเทศไทย หรืออะไรยังไงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปอยู่กับที่อว อว ก็เหมือนทบวงมหาวิทยาลัยเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็คือมัน มันต้องเป็นคนที่คุยในระบบ คือคนที่ทำงานในระบบการศึกษา ถึงจะรู้นึกออกใช่ไหม คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นสอง ประเด็นสาม แบบมันแยกย่อยออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ ก็จริงๆก็อย่างวุฒิปริญญาตรีใครอย่าไปว่าปริญญาตรีไม่มีความจำเป็น บางทีปริญญาตรีในวุฒิการศึกษาที่ดีฟเยอะๆ อย่างเช่น ในสายสาขาที่เอาไปฝึกงาน อย่างเงี้ย standard ของเยอรมันก็ใช้ เอช วัน เข้ากระทรวงศึกษาธิการ benchmark กัน benchmark ก็คือหมายความว่าในการที่แบบว่าเทียบวุฒิอะนึกออกใช่ไหม คือ คือแต่ถ้าในในฐานะที่เป็น เป็น school เนาะ เป็น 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 school ก็คือเป็นโรงเรียน การจัดตั้งโรงเรียนเนี่ย ปัญหาที่เด็กหลายๆคนเข้ามาปรึกษา คืออาจารย์วุฒิแบบเนี้ย อันเนี้ยไปเมืองนอกได้ไหม เราก็บอกอย่างเมื่อวานเนี่ยมาละ วุฒิ วุฒิแบบเนี้ย วุฒิจบอาหารจากโรงเรียนเนี่ยไปเมืองนอกได้ไหม เราก็บอกว่ามันไปได้แต่ว่าจะไปประเทศไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่ประเทศ แล้วแต่เอกสารแล้วแต่กฎหมาย เขาบอกอาทิเช่นฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยการปกครองของเขาอะถ้าวีซ่าทำงานของฮ่องกงเนี่ยเราใช้ standard เดียวกับจีนเลย standard เดียวกับกันกับจีนคือ standard ไหน standard คือหนึ่งเด็กต้องได้ certificate บวกปริญญาตรี เพราะว่าฮ่องกงจะทำ standard นี้ แต่ถ้าถามว่าอย่างเมืองจีนนะเด็กเขาไปนวดอ่ะก็เห็นจบอนุปริญญาจบมหกก็ไป มันก็ทำได้บางมณฑลนะนึกออกใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับต้องยอมรับก่อนเนาะต้องยอมรับก่อนคืออย่างน้องบางคนจบมสามจบมหกงั้นหนูก็ไม่มีโอกาสไปไหนเลย บอกบางทีมันก็ไม่ใช่นึกออกใช่ไหม คืออ่ากฎเกณฑ์ของประเทศเขาเรียกว่าเหมือน immigration immigration ส่วนใหญ่แล้วก็คือตรวจคนเข้าเมือง เวลาเขาจะพิจารณาอะไรบางอย่างเนี่ย มันไม่แปลกที่ ผลการวิจัยของทั่วโลกมาว่าคนจบการศึกษาสูงประมาณนี้ การก่อปัญหาจะน้อยกว่า ซึ่งอาจจะไม่แปลก แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นึกออกใช่ไหม ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าบางทีคนจบการศึกษาสูง ก็ทำเรื่องประหลาดประหลาดประสาทประสาทเยอะแยะไป แต่ว่าอันนี้ก็คือเล่าเล่าในภาพรวมทั้งหมดเนาะให้ฟังว่าทำไมอย่างอาจารย์ทำไมเด็กจะต้องมาเรียนเชียงราย เพราะว่าถ้าเชียงรายเป็นใบของเราเราก็ออกเซอร์ได้ ที่ถูกต้องตามกฎหมายทำไมเราไม่เปิดสาขาที่กรุงเทพ นุ้ยทำไมเออ ไอเนี่ยเรานุ้ยไปเปิดการเรียนการสอนที่กรุงเทพได้ไหมคือตามหลักการของแล้วของทางศึกษาธิการมันให้ข้ามเขตไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครแอบข้ามเขตคือหนึ่งต้องยอมรับว่าเราค่อนข้างจะอยู่ในท่ามกลางสปอตไลท์แบบสุดๆนึกออกใช่ไหม เราค่อนข้างจะอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์แบบสุดๆคือหนึ่งทุกคนเขาก็อยากจ้องให้เราทำผิดแหละ <laughs> เอ๊ะแอบอะไรเนี่ย ไม่เพราะว่าคือประเด็นน่ะ คือคือไอ้จ้องเนี่ยคือหมายความว่าแต่จริงๆอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถ้าเราทำแล้วเรารู้แล้วว่าการการทำบางอย่างมันไม่โอเคมันไม่ดี ผลประโยชน์ที่มันเสียได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นผลประโยชน์ของการเสียประโยชน์ของเด็กด้วยนะคะ ต้องบอกงี้เนาะ แล้วก็เราก็ในฐานะคนที่ ถือใบถือใบไอเนี่ยทั้งคู่เนี่ย พูดตรงๆว่าหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการด้วยบทบาทเราที่สามเราเป็นเจ้าของกิจการด้วยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ อย่างสมมุติว่าคือคนอื่นน่ะเออบอกไว้เลยนะว่าปกติแล้วเซอร์ของ เขาเรียกว่าผู้ถือใบอนุญาตของพวกจัดหางานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะมาจากฐานงานต่างประเทศอย่างเช่นเคยเป็นคนงานมาก่อนเคยไปเมืองนอกมาก่อนเคยส่งคนมาก่อนแต่เราอะมาด้วยความงงๆนึกออกใช่ไหม แล้วก็ฐานเราจริงๆอะ เรามาจากการที่เป็นเราปันเหนียนคุยกับเราปันเหนียนคือหมายความว่าเราเป็นลูกสาวเจ้าของกิจการมา ดังนั้นเนี่ย เราพูดตรงๆว่าเรื่อง connection เรื่อง เอส เอ็ม แอล คือแบบว่าทำไมเราถึงเน้นภาคบริการเพราะว่ากูถนัดแบบนั้นเนี่ยอืม คือเราไม่ถนัดสายโรงงานจ๋าอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ถนัดแบบนั้นแต่เราถนัดสายอาหารสายนวดสายอะไรเพราะว่า คือเรา contact กับเจ้าของโดยตรงโดยที่ใช้ feel มายลิ่งของการเป็นเจ้าของโดยตรง ในการ pitching แล้วก็คุยกับเขา แล้วด้วยความที่ว่าเราโชคดีว่าเราเป็นคนมีการศึกษาประมาณหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราถึงจะดูเรื่องกฎเกณฑ์ และเราก็ใฝ่รู้ด้วยแล้วกันเนาะเอาเอาพูด wording ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็ใฝ่รู้ด้วยนะคะ คือถามว่าเด็กจะเรียนที่ไหนเรียนได้ไหมเรียนก่อนมาถึงอาจารย์ได้บอกว่าก็เรียนได้ไม่ได้ติดแต่ประเด็นคือถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กใหม่เราอยากจะให้มาเรียนกับเราแค่นั้นเองเพราะว่า ถ้ามันไม่ใช่เด็กเราตั้งแต่แรกเราไม่ได้ดูแล เหมือนเราจะไม่รู้พื้นฐานเลยว่าเด็กคนนี้จะไปไหนต่อจะจัดการยังไงให้ต่ออะไรอย่างเงี้ย เราชอบเป็นโรคเป็นโรคเจ้ากี้เจ้าการเราชอบดูแลพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะมันต้องเหมือนกับทำ development น่ะตั้งแต่ต้นกลางปลาย เวลาเลี้ยงเด็กอ่ะจะต้องจะต้องทำเหมือนฟาร์มเลยอ่ะนึกออกใช่ไหม แล้วก็ทำสภาวะแวดล้อมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหัวใจของคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยทำอะไรที่ชอบที่ชอบ คือเราไม่โฆษณาอะไรที่มันแบบ over spec เลยนึกออกใช่ไหม เราคิดว่าถ้าคุณยังเดินไปต่อมันยังมีอนาคตแบบหนึ่งแบบสองแบบสามนะคะ ก็อยู่กันยาวๆนะคะ อยู่กัน